วิธีทำพาดหัวคลิปใน CapCut ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะสำหรับมือใหม่ที่ยังทำไม่เป็นนะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ อันดับแรกไปที่แอป CapCut เลยค่ะ จากนั้นทำการนำเข้าวิดีโอของเราได้เลย ขั้นตอนแรกค่ะไปที่ตัว T กดเพิ่มข้อความค่ะ และทำการพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะ พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ไปที่สไตล์ค่ะ ส่วนด้านบนนี้ค่ะจะเป็นการเลือกแบบของข้อความนะคะ ด้านล่างนี้ค่ะจะเป็นการเลือกสีของข้อความค่ะ เราสามารถเลือกสีได้ และตรงนี้ค่ะจะเป็นขนาดของข้อความนะคะ ต้องการเล็กใหญ่ปรับด้านล่างนี้ได้เลย หรือเราจะปรับจากตัวนี้ก็ได้นะคะ ปรับจากกล่องข้อความตรงนี้ได้เลย ปรับหมุนองศาได้หมดเลยนะคะ สิ่งที่มีผลต่อความสวยงามของพาดหัวคลิปมากที่สุดเลยก็คือฟอนต์ค่ะ ให้เรากดไปที่ฟอนต์ค่ะ และไปที่ภาษาไทยค่ะ แล้วก็มาเลือกฟอนต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของฟอนต์ภาษาไทยที่มีใน CapCut นะคะอาจจะยังไม่ค่อยน่ารักนะคะ ถ้าใครที่ต้องการฟอนต์ที่สวยๆ น่ารักน่ารักก็ไปติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มฟอนต์ค่ะ เราก็เลื่อนไปด้านหน้านะคะ จะมีคำว่าเพิ่มฟอนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเพิ่มฟอนต์ได้เลย พาดหัวคลิปที่ดีควรมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คนดูโฟกัสได้ง่ายขึ้น แล้วก็อ่านทำความเข้าใจได้เร็วขึ้นไวขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะโมจะทำการเพิ่มข้อความมาอีกอันนึงนะคะ กดไปที่เพิ่มข้อความเหมือนเดิมค่ะ และพิมพ์ข้อความของเราได้เลย ไปที่สไตล์ค่ะ ในส่วนของสไตล์นะคะ พาดหัวคลิปโมต้องการให้คนเห็นคำว่าพาดหัวคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในส่วนนี้โมจะไม่ใส่เป็นเส้นขอบนะคะ โมจะใส่เป็นกรอบแบบนี้เลยเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของการทำพาดหัวคลิปนะคะ ยังมีเครื่องมือตัวอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ตัวพาดหัวคลิปของเราเนี่ยดูสวยขึ้นดูน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ เอาไว้คลิปหน้าโมจะมาสอนทำอีกค่ะสำหรับใครนะที่อยากเรียนรู้ในเรื่องของการตัดต่อคลิปการทำพาดหัวคลิปหรือการแต่งรูปนะคะ ติดตามโมไว้ได้เลยค่ะ